ชาวพิจิตรทุกภาคส่วนนะคะร่วมแรงร่วมใจกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแม่น้ำพิจิตรเก่าหวังพลิกฟื้นแม่น้ำพิจิตรใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคได้ค่ะ ที่บริเวณแม่น้ำพิจิตรเก่าหน้าวัดทับหมันหมู่ที่หนึ่งตำบลทับหมันอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนางฉัตรพรราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะคืนคลองสวยน้ำใสคืนความใสให้สายน้ำพิจิตรเก่าด้วยการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในรูปแบบประชารัฐซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาอสมผู้ถูกคุมประพฤติครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่หวังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำกำจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมในวันนี้ได้มีการนำผักตบชวามาผ่านกรรมวิธีเพื่อผลิตน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยพืชสดโดยสถานีพัฒนาที่ดินเป็นแหล่งเรียนรู้ถึงกรรมวิธีการต่างๆให้ประชาชนสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนได้นำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาทั้งกระเป๋าถังขยะเครื่องจักสานที่สามารถใช้งานได้จริงนำมาจัดจำหน่ายสร้างรายได้ในช่วงเว้นจากการทำนาพร้อมสาธิตวิธีการผลิตให้กับประชาชนผู้ร่วมโครงการได้เยี่ยมชมด้วยพร้อมกันนี้นะคะยังมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของตนเองมาจัดแสดงและจำหน่ายให้ชมภายในงานสำหรับโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะคืนคลองสวยให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่น้ำพิจิตรสายเก่าถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยจังหวัดพิจิตรจัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนเกิดความสามัคคีผ่านกิจกรรมการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชส่งผลให้แม่น้ำพิจิตรเก่าซึ่งมีความยาวกว่า ห้าร้อย เมตรให้มีความสวยงามสามารถเป็นแหล่งน้ำในการเกษตรการอุปโภคบริโภคได้อีกทั้งยังเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยระบายน้ำได้สะดวกในฤดูน้ำหลากและยังกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลนได้อีกด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้บริหารองค์กรพี่น้อง ภาคประชาชน
มีการแก้ไขปัญหาผัก
อ่า